สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to APM Channel มามาพี่น้อง มื้อนี้แม่พันธุ์สิมากินพามากินตำบักทั่วพี่น้องตำบักทั่วแซ่บๆนำกันพี่น้องตำบักทั่วกับหยังวะตีแม่พันธุ์คิดอยากไปพี่น้องเบิ่งแน่
ไม่กินไหมอ้วน
เบิ่งพี่น้องเบิ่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 งแซ่บแน่นอนพี่น้องแซ่บแน่นอนมากับบาร์บีคิวได้อพี่น้องย่างบาร์บีคิวม่วนใส่ผักเนาะพี่น้องเนาะม่วนใส่ผัก
เดี๋ยวค่อยชง
มาพี่น้อง Hello everyone welcome to APM
เดี๋ยวค่อยกิน
มาหมดตัก อันนี้ ให้
Channel let's come to join together all everyone
มาตัก
let's come eat
เดี๋ยวค่อยไป
welcome welcome everyone ลูก bitter leaf bitter melon
เอาถ้วยดีกว่า
มาเด้อพี่น้อง กินจังซี่แล้วแซ่บๆแม่พันอยากกินแม่พันก็ต้องกินจังซี่ อร่อยแซ่บนัวครัวแม่พันจ้าอือฮึแซ่บอร่อยอวบ
ไปหาอยู่อันนี้ใครเอานั่นตักนี่ที่ตักอันนี้
อุ้ยที่รักน่ากินจังเลยอ่ะเธอทำน่ากินมากเลยอ่ะ Oh my gosh
คือใช้เวลานานมากยืนเสียบ
มีแค่นี้เลยเหรอ
นี่แหละ อันนี้เนื้อเธอ
อันนี้อะไรวะเนี่ยเนี่ย
อืม อันนี้เนื้อเธอ อันนั้นลูกชิ้นหมู
อืม
ถึงไหม
ได้เลยอ่ะ
อร่อยพี่น้อง
โอ้โหโท
แซ่บ
อืม
อันนี้ย่างเอ๊ะนี่ยังเกาะ
โอ
อร่อย
โอกรา
กรา
มาก
เป็นไงแม่ เข้ากันไหม
อุ้ยเลือดแตก
โอเค
หรือว่ามันไม่สุก
เนี่ยเอาทิชชู่ให้หน่อยเนี่ย
โอกรา
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม
เอาลูกชิ้นเนื้อเหรอ
หมู
อืม
อันนี้เนื้อถูกอืมแม่ลูกชิ้นแซ่บแห้ง
แซ่บบ่
อืม
เดี๋ยวแม่ซิมึงกันนะอันนี้กุ้งก็มีได้อพี่น้องกุ้งบาร์บีคิวได้อพี่น้องเด้อทั้งกุ้งทั้งย่าง ปิ้งย่างทุกอย่าง อันนี้ลูกชิ้นจ้า
อืมย่างเหรอ
อืมมันเป็นแข็งๆป่ะ
อืมมันเหมือนยังไม่สุก
ใช่ไหม
มันต้องร้อนร้อนถึงแซ่บ
อืม
ตำทั่วถึงบ่เหมย
ถึงแล้วมั้ย
อืม
เขาย่างบ่สุก นี่ล่ะแม่บ่ได้เบิ่งนำก็เลยย่างจังซี่
มันต้องให้ แล้วเหรอ
โลกอันนี้เหรอ
อันนี้ดิบอยู่ เหมือนเคยกินผักดิบเอาไปทาซอสอะ ใช่โอเค
โอกาย่างสุดท้ายไงกลัวไม่สุกอันนี้
อร่อย แต่อร่อย โอเค
อืม เป็นล้างมอ
อืม ก็ไฟมันแรงอะ
อืม
ไฟมันแรงมาก
อืมแล้วแบบแห้งเลย
อืม
แต่ว่าโอกาสอย่างสุดท้ายไง
อืม
อืมหมูกับเปล่าจังเลย
แม่บ่ได้เบิ่งนำหั่น เวลาย่างมันต้องสุกเป็นข้างๆไปซะก่อนจั่งจั่งพลิก อะไรเนี่ยมันออก เคยย่างแต่มันใหม่
อืม
ย่างบาร์บีคิวข้างนอกพี่น้องเว้าเรื่องย่างบาร์บีคิวข้างนอกจ้า
อืม
อ่ะ
แซ่บ
พรุ่งนี้หยุดแล้วไม่ต้องตื่น ตื่นสาย
อืม
อืม
อืม ใบผักก็ใส่แม่ของเนี่ย
งามงามแบบ
ใหญ่คัก ผักใส่อัน อันพันใหญ่บ่แม่ว่า
อืม
ไปบ้านเฮาแม่จังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
ซื้อมาเหรอ
ใบ ฮะ
อืม
ไปซื้อมาเหรอ
เอาแม่ซื้อมาแล้วเนาะจังได๋
ไปแวะร้านเขมรนะ
อืม
ไปร้านเขมรมาสิไปเบิ่งต้นไม้มันมีต้นไม้ เราสิไปเบิ่งพันธุ์ ผักกะเพรา แม่ว่าจะไปเบิ่งใบกะเพรามาปลูก ว่ามีใบกะเพรา
อืมเหรอ
มันท่านได้มี
อ๋อ
แพงแพงเลยพี่น้อง เขากล้าปลูกแพง ไปพันกายังได้บ่ขึ้นจักเที่ยไปพันก็เลยไปหาอันอู้เผ็ดเนาะ
มันบาง หนูเอาเนื้อ เนื้อชาบูมาเสียบ
เผ็ดบักพริก เผ็ดแห้ง บักพริกอัน บักพริกซื้อมาใหม่เผ็ดคัก เผ็ดแห้งพี่น้อง ไปพันที่กินต่ออยู่เด้อพี่น้องเด้อไปพันขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะที่เขามาเบิ่งกินแล้วกินข้าวนำกัน ขอบคุณทุกความเมนต์ด้วยค่ะ Thank you everyone. Thank you all my friends in the world. Thank you so much for joining with us. Thank you for your subscribe and like and share.
ถ้าแบบ ร้อนๆอะอร่อยนะ
See you next. Bye bye ค่ะ
แต่ก็โอเค
บ๊ายบาย